ท่านผู้ชมนี่คือไม้กายสิทธิ์ที่จะทำให้การสูบน้ำของท่านง่ายขึ้นมากๆเจ้าสิ่งนี้มีชื่อว่าขาค้ำยันท่อมหัศจรรย์ครับอ่ะเดี๋ยวมหัศจรรย์ยังไงไปดูด้วยกันโดยปกตินะครับเนี่ยท่อสูบน้ำแท่นสูบน้ำหรือจะเป็นหัวรถไถพร้อมรถไถนาเดินตามมาจอดการที่ท่านจะสูบน้ำทำสายพานให้ตึงท่านจะต้องขันชะเนาะตอกหลักสองจุดถูกต้องไหมครับแต่วันนี้ท่านไม่ต้องแล้วฮะท่านใช้ไม้ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวทีมงานโชว์ให้ดูครับก้ามปูสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็ยันเข้าคอท่อล็อกนี่สายพานมันหย่อนอยู่ใช่ไหมขันปุ๊บสายพานตึง จบไหมฝั่งนู้นก็คือค้ำกับตัวเพลารถถ้าเป็นรถไถเดินตามค้ำกับเพลารถไถเลยสูบเสร็จจะกลับบ้านอ่ะเก็บ สำหรับความยาวของไม้นะครับตัวนี้เอาแบบไม่ยืดก่อนนะเมตรยี่สิบนะครับเมตรยี่สิบถ้าเป็นสายพานที่เราสูบน้ำกันลักษณะแบบนี้ประมาณเบอร์ร้อยถึงเบอร์ร้อยยี่แต่ถ้ายืดอ่ะมันจะเป็นเหล็กถอกมาได้แล้วก็จะมีรูให้ท่านเสียบเสียบไว้อย่างนี้เสร็จแล้ว อันนี้จะยืดสุดได้อยู่ที่สองเมตรนะครับถ้าตีเป็นสายพานประมาณ บี สองร้อยนะถึงสองร้อยยี่สิบโดยประมาณการใช้งานไม่มีอะไรซับซ้อนก็ประมาณนี้ครับ
เฮียคะแล้วค่าตัวไม้กายสิทธิ์นี้เท่าไหร่คะ
ค่าตัวไอ้เจ้าตัวนี้ทำมาอำนวยความสะดวกให้พี่น้อง เอฟ ซี เจ้าสัวเกษตรกรทั่วไทยนะครับไม่ได้หวังกำไรเนาะต้นทุนเนี่ยยังไงก็ไม่ต่ำพันครับแต่เฮียจัดให้ฟังไม่ผิดเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้ามีบริการจัดส่งทั่วไทยชำระปลายทางได้เช่นเดิมอ่ะสำหรับท่านไหนสนใจทักแชทหาทีมงานเจ้าสัวได้ทุกช่องทางที่ท่านรับชมนะครับหรือกดตะกร้าตามแพลตฟอร์มได้เลยเอาที่ท่านสะดวกนึกถึงขาค้ำยันท่อมหัศจรรย์หรืออุปกรณ์สูบน้ำนะครับนึกถึงเจ้าสัวเกษตรอ่ะท่านไหนชมคลิปจบต้องขอบพระคุณท่านมากเช่นเดิมนะครับที่ตามช่องสวนมาโดยตลอดใจดีกดไลค์ใจกว้างกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าสัวนำเสนอสาระดีๆแบบนี้ออกมาให้ท่านรับชมเรื่อยๆดูอยู่จังหวัดไหนไม่ขอเยอะขอใจคนละหนึ่งดวงนะครับแล้วก็สำคัญเลยช่วงนี้โอ้โหเห็นข่าวแล้วต้องเอาใจช่วยพี่น้องนะครับทางใต้ด้วยให้ผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับอ่ะก็ปิดท้ายด้วยประโยคคลาสสิกท่านผู้ชมเจ้าสัวเกษตร
คู่คิดเกษตรกรไทยเฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ